แง
ไงเราลืมเปิดโปรแกรมอัดคลิป
อัดไปละห้ารอบ <laughs> ทั้งตายทั้งตอนนี้ชนะหมดครบ โอ้มีคนต่อมาน่ะ
รวมเป็น funny moment กันพอดี
ฝนมันต่อมาแล้ว
ไม่
ฝน
เออ
หุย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 ส่องหัวใจส่องหัวใจ
ตายไหมโอ้โห
ส่องหัวใจ
speed speed คนละอัน คนละอันนู่น
มีดาบด้วย โดดาบก่อน เยี่ยม
รอดมาได้เช่นไรกัน
แบบว่า <laughs> คุณลุกทีเดียว
ถึงกลางแล้วค่ะคุณผู้หญิง ไม่ใช่อะไร <laughs> ไม่ใช่องครักษ์
ชึบนี่มีน้ำ
นี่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 ของดี หมวกหมวก เมื่อกี้เห็นไฟแช็กอ่าโอเค
มีรองเท้าด้วย
นี่ทางนี้มีคน นี่ชุด อืมเดินล่อนเล่นมาอย่างนี้ไม่กลัวตายเลยหนู
โอ้โห ใจเย็นๆนะ
อืมตายหนึ่ง
ตายนึ่งเลยเหรอ เนอร์ขนาดนี้
มันหายไปไหนแล้วล่ะเพียบเลย เอาแล้วมันวิ่งพร้อมแป้ง มันไม่ตีแป้งเลย
เยี่ยมคัช
เป็นไง
ของเยอะจัด
ทีมเราโหดมาก ไง
ออกไป นี่นี่
ก็ทำชาร์ปสองได้ มีโต๊ะเป็นชานไหมแป้ง โอ้โอ้เจอใครเอ่ย
ไม่มีเลย
เจอใครเอ่ย โอ้ยไอ้นี่ไม่เนียนเว้ย
จะฆ่านายนะเพื่อน
ไปเลย
เพื่อน นายเก็บของของเรา เอ้า โยนมาให้หมด
อ่าเราทำชาร์ปสองได้ ชึบ
เอาขวาน
ชาร์ปสอง
อ่าชุด protection
พัดลมเราเข้าไมค์ปะเนี่ย
ไม่เข้าเลย
โอเค
อ่า speed เยอะมาก
โอ้เรามีสี่ขวด
เอาไปทาน
อื้อหือ speed เยอะมาก
กินเล่นๆดีกว่า
เหลือกี่ตัวเอ่ยสองตัว นั่นไงตรงนั้น
สวัสดีพวกนาย
สวัสดีพวกอ่ะ
เรายื
นายโชว์ก้นให้เราดูเหรอ
อ๋อคนละทีมกัน สวัสดี
ใช่ เดี๋ยวดูให้แป้ง ยังยังยังแป้งยังไม่เห็นแก นั่นแหละเจ๋ง ปล่อยก้นมาเลย
สวัสดีนะ
<laughs>
ไปหนึ่งตัวสวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวนายก็จะเป็นลายต่อไปพวกไม่ต้องกลัว
นายอยากโดนไหมล่ะ <laughs> บอล
ไปแป้งอุ้ย
ลุยลุย
Here we go
ลุยลุยว้าวอะ
เอามันหายไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> มันกระโดดลงไป
เฉยเลย
เย้
เฉยเลย